กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ช่วงนี้มาฟังโจ๊กก่อนนอนจากพี่โสค่ะ
เนี่ย ไหนๆก็สุดท้ายใช่ไหม
มาหัวเราะกันใน
อ่ะ
สุดท้ายใช่ไหม
ค่ำคืนนี้
เอาเยอะเลยนะเยอะ
อ่า
เออเยอะเลย
เอา
เอาเลขที่บัญชีขึ้น <laughs> คือเรื่องแรกถ้าขำก็ใส่แบงค์แรกก่อน
กระหน่ำเลยกระหน่ำโอนเลย
เออ
เรื่องแรกเลยนะ มีผู้เฒ่านะไม่ใช่ผู้เฒ่าหรอกไม่ใช่ลุงอายุ62นี่น่าเกลียดมากนะน่าเกลียดลุงวิศวกรอายุ62นี่น่าเกลียดมากเอาแค่นี่ละ60กว่า
หนุ่มใหญ่
ก็นั่งคุยกันแต่เป็นนี่เป็นมีคนหนึ่งเป็นชาวอิตาเลียน
โอเค
คนที่สองเป็นชาวฝรั่งเศส คนที่สามเป็นคนยิว
อ๋อ อือฮึ
นั่งคุยสามคนนะสามเท่าผู้ชายนะนั่งคุยกันปุ๊บเนี่ยบอกว่า
สามเออ
อิตาเลียนมันบอกว่า แม่บอก เมื่อคืนมันก่อนนะ ไปจุ้งจิ้งกับเมีย
อืม
ฉันมากอกนวดถูตัวให้เมียก่อน
อ๋อ
แล้วจากนั้นก็จุ้งจิ้งใช่ไหม
อืม
เมียนี่ร้องครวญครางนะ5 นาทีนะบอก
อืม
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 นะฮะ
คุยซะ
ฝรั่งเศสไออิตาเลียนคุยน้ำมันมะกอกใช่ไหม
อิตาเลียน
ฝรั่งเศสบอกว่าวันก่อน ข้าก็เหมือนกันเว้ย นวด เมียด้วยเนย
เนยอ่า
ใช่ไหม เมียร้องครวญครางโอ้15 นาทีน่ะ
อืม
โอ้ ลุงยิวเขาบอกว่า วันนั้นลุงนวดด้วย น้ำมันไขมันไก่ ชมอล
อืม
เป็นทำด้วยแบบค่าแบบฮาลาลอะแบบยิวคือเรื่อง kosher ใช่ไหมบอกลุงใช้น้ำมันน้ำไขมันไก่นวดเมียนะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เมียร้อง6 ชั่วโมงอะบอก
อืม
ไออิตาเลียนฝรั่งเศสงง ทำไมต้องร้อง6 ชั่วโมงพอลุงเอามือไปเช็ดผ้าม่าน เอามือที่เปื้อนไปเช็ดผ้าม่าน
แล้ว แล้วเบอร์
เมียก็ร้องสิผ้าม่านห้องอะ
ผ้าม่านเปื้อนอ่ะ ดีนะร้องอย่างเดียว
คือ ดีที่พี่อธิบาย
ไม่หันมาลงไม้ลงมือ
ไม่เคยเก็ตเท่าไหร่พวกนี้มัน
อันนี้ไม่ได้แค่
ไปดูเรื่องไร้สาระไปศึกษาเรื่อง จิตวิญญาณแล้วไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้มันลึกไง
เอาเรื่องอีกเอาเรื่องตื้นมาหน่อยนะ
อ่ะอ่ะ อ่ะโอนโอนโอน
โอนโอนโอน
โอนเลยขำขำ
เอา
ตื้นมาอีกหน่อยหนึ่งอ่ะ
โอน
เอา
เอา
อ่ะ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 
เดี๋ยวขอขึ้นเบอร์บัญชีก่อน
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปแล้วเดี๋ยววัดเลย
มา มา
วัดเลยอันนี้หลักสตางค์อ่ะ
อันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเงินที่โอนเข้ามาเนี่ย
หลักร้อยเหรอ
อยู่ประมาณ80 บาท
เอา
เอาลงแล้วขอเรื่องที่
80 บาทนี่
เอาเรื่องที่
สอง
เรื่องสองนะ
สอง
80 บาทกด
เออ
ATM ไม่ออกด้วยนะ
เออ
ก็มีผู้ชายวันหนึ่งก็บอกว่าเดี๋ยวมันอยู่วันหนึ่งบอกว่า
เออ
ไปบอกเมียบอกว่านี่เธอ เดี๋ยววันนี้ฉันจะชวนเพื่อนไปกินข้าวที่บ้านนะ
อ่า
อืม
เมียบอกอะไรกันนะ ดูที่เมื่อมาบอกเลยตอนนี้บ้านก็รกรุงรังเห็นไหม จานก็ไม่มีใครล้างไม่ล้างสักอย่างหนึ่งเลย ฉันก็ผมเผ้ายุ่งเหยิงไม่มีเวลาไปช้อปปิ้งเลย อาหารตู้เย็นก็ไม่มี
อืม
อืม
แล้วจะคิดยังไงชวนเพื่อนมาเนี่ยมันเป็นยังไงจะคิดยังไงว่าเออไม่เป็นไรก็แล้วแต่นะอ้าว
เออ
เมียบอกว่าแล้วตกลงเชิญเพื่อนมาเชิญไหมไม่มาเหตุผลอะไรอ่ะ บอกว่าเพื่อนอ่ะ อยากแต่งงาน ทีนี้ก็เลยบอกอย่าเพิ่งแต่งมึงมาดูบ้านกูก่อน
โอเค
200อะมี
200 มีแน่นอน
200มีแน่นอน
เออ
คือจาก80เมื่อกี้เนี่ยขอขึ้นอีกทีครับขอขึ้นอีกที
เออ อ๋อ220แล้ว
ไม่80กับ200เป็น280
280อ่ะ
ต้นทุนต่ำมากเลยนะ
ได้ 280 แล้วตอื่นนี้ขอเรื่องที่3นี่จ่ายกันโคมโอน
เอา เร องที่สาม
เรื่อง
ผ่านแอป
ขอหลักแสนเลยไหม
สาม
เออ
โจ๊กหลักแสนหน่อย
ขอโจ๊กหลักแสน
เรื่องสามผู้หญิง โดนหาไปหาหมอใช่ไหมหาไปหาหมอเจ็บแล้วร่างกายเนี่ยโอ้โหฟกช้ำดำเขียวแทบ
เออ อ่า
อืม
ตายปางตายนะ
อืม
อ่า
หมอก็ถามว่าเป็นอะไรมาเนี่ยบอกว่า
เออ
หนูถูกแฟนทิ้ง
อืม
นะเอ้า แฟนทิ้งมันเป็นอย่างนี้ทำไมอ่ะก็แฟนทิ้งก็หาแฟนใหม่ได้เยอะแยะไปผู้ชาย ทำไมต้องทำร้ายตัวเองขนาดนี้
เออ
อืม
บอกมันเขาทิ้งอย่างหนูชั้นสาม
บริษัทเราหมดหวัง
เราฝากความหวังไว้กับโจ๊กหลักแสน
ช่างงทั้งกองร้องไห้กันเลย
ที่ถ่ายช่างกล้องกันเองได้ไหมเห็นว่าเช็ดน้ำตา
ก็เพราะอยากจะปิด ก็เพราะ แล้ว
บอกเมื่อกี้จาก280
มีคนถอนคืน cancel
เอาไอ้นี่หัวเราะโจ๊กเลยทำไมแกล้งเปลี่ยนเรื่องแค่นั้นเอง
ไม่หัวเราะโจ๊กทั้งสามเรื่องที่มี dynamic
น้ำตาไหล
ปิดก็ปิดปิดก็ปิด
อ่ะ
ปิดเลยสถานี
ปิดรายการเลย
ไม่
ปิดสถานีเลยนะ
ตอนนี้ คุณผู้ชมได้คะแนนสงสารแล้ว เพราะว่า เรา สถานีนี้เนี่ยมันอับจนหนทางขนาดเล่าโจ๊กขอเงินมันยังล้มเหลวเลย
นี่แหละ นี่แหละคือมุกล่ะ
เออ
อ๋อ
นี่แหละ
ลึกซึ้ง
เหรอ
คือลีลา
ลึกซึ้ง อ่า
มันขำขำตรงที่ไม่ขำเนี่ยเหรอ
เออนี่ original
นี่แหละคือลีลา ตามไม่ทันนี่ไม่ไหวตาม
อ๋อ
นี่ original
ไม่ทัน นี่แหละคือลีลาของ
เออ
มันช่างลึก
แท้
นี่
ซึ้ง
น้ำตาไหลเลยอ่ะ
หัว นี่หัวน้ำตาไหลหัวเราะไม่หยุดเลยเห็นป่ะ
นี่หัวเราะน้ำตาไหลเลยอ่ะ
หายไหมแล้วไม่โจ๊กก็คืออะไรอ่ะ
ช่างลึกซึ้ง
เออถูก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 
มันมีข้าวต้มนะ
คือผมหัวเราะในชะตากรรมของออฟฟิศ
เออ
คือทั้งหมดทั้งปวงช่างกงในห้องโปรดิวเซอร์ทั้งหลายเนี่ยฝากความหวังไว้ที่คุณ
ไอ้การที่คุณหัวเราะเนี่ยเรียกเงินมาได้ง่ายมากแน่นอนแล้
อ่า
เหรอ
อ๋อเหรอ
ว
งั้นผมขอขึ้นอีกที
เอา
คือ
นุกส่งท้าย
ฮะ
เอาตามชอบ
ฮะ
คือถ้าเล่นเกมกันถ้าคุณอยากมีความสุขเนี่ยเอาให้ครบทุกสี
เออ
เนี่ยมันมีสีเนี่ย
เก็บแต้มเก็บแต้ม
สีม่วงใช่ไหมสีฟ้าสีเขียวสีน้ำเงิน
ใช่ไหมสีม่วง
โอนมาให้หมดทุกสีเลย
เออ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 ได้ตามนี้
ถือว่าเป็นการเล่นเกมชนิด
ค่ะ
คือน่าเสียดายที่เราอัดเทปไปก่อนนะไม่ไปถ้าไม่รู้ถูกลอตเตอรี่ยันนี้เปล่ารู้นะถ้ารู้ลอตเตอรี่ยันนี้ก็จบแล้วถ้าหวยชุดใหญ่นะจบ
หนึ่ง
อืม
ไปแล้ว
โห
อ่ะ
อ่ะสมมุติว่า อาทิตย์หน้าไม่เจอกัน หรือแม้แต่เปิดมาวันจันทร์เนี่ยดูไม่ได้เนี่ยเราไม่รู้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวบอกช่องทางการรับชมเอาไว้เพราะว่านอกจากใน
อืม
Facebook ในเพจ News One
โอ้คุณขู่มากเลย ขู่ผู้ชมมากเลย นี่เรียกว่าจับ
<laughs> กลัวคงไม่เจอกัน
เขาเทแล้วเขย่าขาให้เขาเงินร่วงจากกระเป๋าเลยนะเนี่ย
ไม่ จะได้รู้ว่ามีช่องทางอื่นหรือเปล่าอะไร
ฮะ
อันนี้เขาเรียกว่า
อย่างงี้ไง ใช
ครอบ
นี่
่
รอบครอบ
กระทุบปุกออมสินถึงบ้านเลยนะ
<laughs> เพราะว่าในเว็บไซต์ก็ดูได้นี่เข้าในหน้าเว็บไซต์เข้าในหน้าเว็บไซต์อะไร
นี่ต้องแบบนั้นดิอะไรที่เขาจะมาผมแนะนำให้ปิดบัญชีเลยครับปิดบัญชีเลยนะครับปิดบัญชีเลยแล้วก็ไป บริจาคให้หลวงพ่อปิดบัญชีปิดบัญชีทางโลกเลย
ปิดบัญชีทางโลกมาเปิดบัญชีทางธรรมกันเถอะค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ปิดบัญชีเลยปิดบัญชีเลยตั้งแต่ชุดขาวไหมปิดบัญชีเลยปิดบัญชีเลย
ไม่ทัน
ไม่ได้ฟอกเงินนะ
เตรียมคอสตูมมาไม่ทัน
เอาเดี๋ยวให้เขาสอนก่อนสิ
นี่ ในเว็บไซต์ดูได้นะคะเข้าไป www.
เออ
แล้วก็ newsonelive.com นี่เห็นไหม
อืม
news1 แล้วก็ live live เนี่ย .com นะคะนี่คือหน้าเพจที่เราจะสามารถรับชมสดๆได้
ครับ โอเค
นะคะแล้วก็มีข่าวอื่นๆด้วยเนาะ
เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่อินเทอร์เน็ตผ่านไอ้
ใช่
3G 4G เนี่ยมัน
สบายอืม
ใช
ลื่นปื๊ดลื่น่ปื๊ด
สมูทสมูท
มีข่าวอื่นๆให้ดูด้วย
หรือว่าคนส่วนใหญ่ก็มี Wi-Fi ที่บ้านกันอยู่แล้ว
อืม
นี่แหละ
แต่ถ้าให้ดีก็ช่วยกันเมื่อกี้อะไรนะม่วงฟ้าเขียวน้ำเงินเนี่ยก็โหลดปื๊ดโหลดปื๊ดมา
อืม ใช่
อืมอ้าว
ค่ะ แล้วก็ใน Facebook ก็ดูได้นะคะเพจ News One
อืม
แล้วอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ที่
ก็รับชมกัน
ของแคลร์ฟาเลเซียด้วยนะ
<laughs> ทำแล้วถ่ายรูปไปแล้ว
คือผมจะบอกให้ว่าใครพลาดดูวันนี้เนี่ยเสียดายตายเลย
ไม่มีอีกแล้ว
ผม
แค่เรื่องโจ๊ก3เรื่องนั้นผมว่าคุ้มแล้วนะ
คือ ผมนี่นะกลัวอย่างเดียวนะ
โจ๊กเงินแสนอะไรนะโจ๊กเงินแสน
2 ทุ่มวันนี้ก็ไปแล้ว
รายการเราไม่มีโอกาสได้ออกเนี่ย
โอ้ย
เออเขากลัวไงคือเขา
เออใช่
คือมันจะ
กลัวไง
ไอ้โจ๊กเมื่อกี้เนี่ยมันช่วยได้เลยนะ
เออ
กระตุ้นใช่ไหมช่วยกระตุ้นได้เลยใช่ไหมกระตุ้นความสงสาร
โอ้ เขาผมว่า อืมเอา
ค่ะเอาละค่ะหมดเวลาแล้วนะคะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ะ
ับ
บ